สวัสดีครับอุนเตอร์วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ใน map เฮียอะไรก็ไม่รู้ อ่ะมีปืนให้ยิง มีดาบให้ฟัน อ่าเน็ตกูไม่ดีแน่นอนเลยจ้ะกูจะโหลด map ขนาดนี้ได้ อะไรบวกห้าวะ อุ้ยควย อ่ะ ทำยังไง เล่นยังไง อย่าบอกนะว่าเป็น Area ห้าสิบเอ็ดอีกแล้วเหรอ ปัง โอ้เน็ตกากขนาดนี้ เน็ตกากขนาดนี้ นรกขุมที่สี่ครับ โอ้กูได้ยินเสียงคนโดนฆ่าด้วย หมา เสียงอะไรวะ แป๊บนึง แล้วคือแมปใหญ่มาก เฮ้ย อุ้ย เชี่ย อุ้ยควย โอ้โห กูนึกว่าจะมีตัวอะไรไล่กูอีห่าที่ไหนได้เป็นซอมบี้บุก อ๋อแล้วคือแมปกูจะโหลดเสร็จ โอ้ยอีเวน แล้วกูหัวใจรถทำไมวะ โอ้โห โห นั่นนะ แล้วคือกว่าจะตายเว้ยอีดอก เออ โอ้ย โอ้ อ้า อีห่างแช่แข็งกูไปอีกแล้วคือมันแช่ไกลเวอร์มึง กูขอปืนได้ปะอยากได้ปืนอะ อยากได้ปืนนะ มันก็เหมือนแอเรียห้าสิบเอ็ดอะ นั่นแล้วมันก็มาเล็งที่กูอีกอะ อย่าไปใกล้ขนาดนั้นมึงก็ตายสิเวน ตายสิ โอ้ยอีห่ามันเอาปืนกูไปแล้วอ่ะ อีนี่ควายจริงๆ กูได้ยินเสียงเหมือนใครเปิดหมอลำ จริงๆนะ มันเอาปืนกูไปอ่ะไอเนี้ย โอ้ย อ๋อโอเค เนี่ยมึงได้ยินปะ โอ้ยปืนกูไม่มี โหเสียงตายมึง อีดอกทองเอ้า ไม่มีตลอดไปด้วยนะประเด็นอะ โอ้ย สิบห้า ดี เอ็น เอ สี่สิบ ดี เอ็น เอ มันเอาปืนกูไปเฮียเนี่ย น่าเกลียดมากมึง แป๊บนึง เอาดาบมา เดี๋ยวกูใช้มีดอีกแล้วมา โอ้โห ทำไมกูไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนเขาบ้างวะ เออเขาวิ่งกันไปถึงไหนแล้วเร็วๆ โหกูว่ากูเข้าใกล้ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง โหอะไรขนาดนั้นวะ หยอก <laughs> กูมากับเขาเวอร์ ผีกระเทย ไว้ดอกแรงมากแรงมากแรงมาก มึง อุ้ย พี่ก็แรงเกิน เอ้ากูยังไม่พอนี่หว่า ควายจริงโอ้กูรำคาญเพลงมาก แล้วกูต้องมาอยู่คนเดียวมึง ไปเฮลบีดีกว่า ไปแบบไม่กลัวด้วย ไปแบบหน้าด้านเลย นี่ไปแบบหน้าด้านนะทน เอาทางตันอีเนี่ย ว้าย อะไรอ่ะว้าย อะไรเนี่ยขยงเลยอ่ะ มันไม่ขยงเลย อะไรดีเวนฮะ กูถามหน่อยมันคืออะไร ฮะขยงเลยอีเวนเอ้ย โอ้ย ว้าย ข่วย อย่าอีห่อล่อเอ้ยอีห่อนิดเดียวก็ไม่ได้อีห่อเหี่ยวมา มา มี Siren Head ด้วยเหรอ ว้าย ว้าย ไว้เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ แล้ว Siren Head มันอยู่ไหนวะทำไมเสียง Siren Head ดัง อ้าว โอ้เน็ตกูไม่ มึงเน็ตกูกากอ่ะ ไม่มีไซเรน โอ้ยเหี้ยระเบิดเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย เสียงที่อะไรไม่รู้ เสียงที่อะไรไม่รู้ เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว หกห้าสี่สามสองหนึ่ง ก็เหตุฉุกเฉินก็เหตุฉุกเฉิน เสียง เสียงแบบนี้มีอยู่ตัวเดียว นี่เสียงใส่เลเฮดด้วยปะ เฮ้ยมึงเน็ตกูแย่จริงนะ พูดถึงอะ เฮ้ยโดนอะไรอะ โอ้ยอะ โอ้ย โอ้ยดอก อ้าวเสียงหายไปเลยเสียงปืนกู โอ้ยขี้เกียจเล่นแล้วเธอ